โอ้ พี่น้องจ๋า หนาวไม่หนาว ดูน้ำ ขี้โคลนยังเป็นน้ำแข็งเลย นี่ น้ำยังเป็นน้ำแข็ง ดู หนาวไม่หนาว พี่น้อง นี่เป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ ดู ดินขี้เหนียว ดินเหนียว ยังแข็งเป๊กเลย นี่น้ำ นี่จ้ะ น้ำยังเป็นน้ำแข็งเลย หนาวไม่หนาว ตอนนี้ โอ้ น้ำแข็งเลย เนี่ย น้ำแข็งอะ น้ำไหมพี่น้องเนี่ย ว้าว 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 พี่น้องจ๋า ดูหนาวไม่หนาว ดูน้ำ น้ำยังเป็นน้ำแข็งเลยอะ สุดยอดไหมเนี่ย เหมือนอยู่ในตู้เย็น ตึงๆ เนี่ย น้ำน้ำแข็งเลย นี่ขี้โคลนแข็งเป๊กเลยเนาะ นี่น้ำ ตึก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  ความหนาว หนาวไม่หนาว คิดดูแล้วกัน น้ำยังเป็นน้ำแข็งเลย เนี่ย วันนี้มีพระอาทิตย์ส่อง ดีมีแดดพี่น้องจ๋าเดิน นี่ก็เลยได้โอกาสมาเดิน ขยับแข้งขยับขา ดูจ้ะ น้ำเป็นน้ำแข็งหมดเลย นั่งอยู่โซฟา เราต้องมาขยับแข้งขยับขาหน่อย ขอให้มีแดด ขอไม่ให้ฝนตกก็โอเคแล้วจ้ะ ไปพี่น้องเดินออกกำลังกายกันต่อ กับมีแดดนี่เหมือนเจอพระเจ้าเลยพี่น้องจ๋า สุดยอดละ หนาว ดูการแต่งตัว หาดเดินออกกำลังกายยังใส่เสื้อผ้าหนาๆ แบบนี้เลยพี่น้อง เราต้องใส่แบบนี้ ความอบอุ่น เราก็มาเดิน สดชื่นพี่น้อง อากาศมันเย็น อยู่แต่ห้องเดียวเส้นยึดเส้นเลย พอมีแดดหน่อยเราก็เดินมาออกกำลังกายมั่ง ยืดเส้นยืดสาย สุดยอด อากาศตอนเช้าอย่างนี้คือสดชื่นมากเลยจ้ะ ถ้าประมาณนี้ แบบสูบอากาศแบบบริสุทธิ์มากเลย อันนี้ก็คือกลางทุ่งกลางนาพี่น้อง บ้านฉันอยู่ใกล้ๆ กับทุ่งนาเขานะพี่น้อง อย่า เหงื่อก็เริ่มออกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่แหละพอเราได้ขยับขยายร่างกายหน่อยก็ดี มาชมบรรยากาศไปด้วยกันจ้ะ กลางทุ่งนา นี่ เขากำลังปลูกข้าวพี่น้องจ๋านี่ ที่แรกฉันคิดว่าเป็นหญ้า มันไม่ใช่นะพี่น้อง มันคือข้าวเขาจ้ะ เขาปลูกข้าวสาลี่หรือข้าวอะไรสักอย่างเนี่ย รอมันโตหน่อยว่ามันเป็นข้าวอะไร ฉันก็ไม่รู้ โอ้ เลือดสูบฉีดได้หน่อย ได้แดด ได้เดินขยับร่างกาย ชมบรรยากาศในป่าที่หนาวเย็น แต่ก็มีคนมาเดินออกกำลังกายเยอะมาก เดินสดชื่น เดินไปเลยคุยกัน ทักทายกันในป่าไปด้วยจ้ะพี่น้อง นี่แหละ เดินก็ได้เหี่ยอยู่เด้อพี่น้อง อีกสักพักถ้าน้ำแข็งละลาย ทางมันสิแฉะจ้ะ เดินออกกำลังกายไปด้วยกันพี่น้อง เดี๋ยวหญ้ายังเป็นสะเก็ดน้ำแข็งอะ ดูแอปเปิลพันปี แอปเปิลพันปี หญ้าเป็นน้ำแข็ง เหมือนอยู่ในตู้เย็นอะพี่น้องจ๋า ได้เหื่อก็โอเคละ เดินพอได้เหื่อ ถ้าอยู่เฉยๆก็หนาว ต้องเดิน ต้องเดิน รับวิตามินซี แสงแดดส่องนะ ก็มาคุยประเด็นที่ว่า ฉันได้กลับเมืองไทย 2 เดือนอะพี่น้องจ๋า แล้วก็มีคนเขาถามว่า เธอ เธอบ่เอาฉันไปเฮ็ดงานนำแหน่พะนะ คือบ่เอาฉันไปเฮ็ดงานนำแหน่ หมู่เนาะพี่น้องจ๋า หมู่เขาถามมาเนาะ พี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าฉันบ่อยากเอาผู้ใดมาเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง ฉันก็บอกหลายเทื่อ ฉันก็บอกไปในคลิปแล้วว่า ฉันบ่สามารถเอาผู้ใดมาเฮ็ดงานได้พี่น้องจ๋า คือว่าทางเยอรมันพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าอยากมาเฮ็ดงาน พี่น้องเอากันมาเฮ็ดได้ ถ้าพี่น้องเอากันมาเฮ็ดได้ หรือเอาหมู่เอาเพื่อนเอาฝูงมาเฮ็ดได้ พี่น้อง เป็นหยังฉันคือบ่เอาญาติพี่น้องฉันหลายๆคนน่ะมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง ถ้าฉันเอามาได้อีหลีล่ะ ฉันเอามาหมดแล้วจ้ะ เอามาเบิด พี่น้อง ลูกน้าอา ฉันเอามาเบิดแล้วจ้ะ ฉันเอามาได้ แต่มันเอามาบ่ได้อีหลีพี่น้อง ฉันอยากจะขอโทษหลายเด้อพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าฉันบ่อยากเอาผู้ใดมาเฮ็ดงาน แต่ฉันบ่สามารถเอามาได้ ในกฎหมายเยอรมันเนาะพี่น้องจ๋า คนที่สามารถมาเฮ็ดงานได้ก็คนที่จบหมอหรือจบสูงๆ อะพี่น้อง จบพยาบาล แต่ก็ต้องจบจากประเทศเยอรมันนะพี่น้อง ใบการันตีจากประเทศเยอรมันเท่านั้น เพราะว่าเขาสิหาแต่อาชีพที่ขาดแคลนน่ะพี่น้องมาเฮ็ด แต่แล้วฉันสิมีปัญญาเอาหมู่เอาฝูงเอาเพื่อนมาเฮ็ดได้จั่งใดพี่น้องจ๋า ฉันขอโทษอีหลี ฉันบ่สามารถเอามาได้จ้ะ นอกจากคุณแต่งงาน คือฉันเนี่ย แต่งงานกับคนเยอรมันก็ไม่สามารถมาอยู่เยอรมันได้ แล้วก็มีใบอนุญาตเฮ็ดงานได้ เสียภาษี จั่งใดจึงจะเฮ็ดได้จ้ะ สำหรับคนที่จบระดับเฮาเนาะพี่น้องจ้ะ จบระดับฉันจ้ะ เพราะบ่ได้จบสายอาชีพที่ทางเยอรมันต้องการ สายอาชีพที่ทางเยอรมันต้องการน่ะ คุณสามารถมาเฮ็ดได้พี่น้องจ๋า แต่ระดับความรู้ระดับฉันหรือระดับขนาดปริญญาตรีพี่น้องจ๋า มาอยู่เยอรมันก็ส่ำนับศูนย์ใหม่เด้อพี่น้องจ๋า อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะ แล้วก็มีเพื่อนบางคนบอก เธอสามารถเอามาได้ เธอก็ประมาณแบบว่า เธอก็ให้เจ้าของร้านซอยติ พะนะว่า ซอยการันตีมา พี่น้องจ๋า ผู้ใดเขาสิมาซอย บ่แม่นญาติพี่น้องเขา โอ้ รถ จะเลี้ยวก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวเนาะ คนเดินออกกำลังกายหลายๆ พี่น้องจ๋า นี่แหละ พอมีแดดแน่ คนเยอรมันก็สิย่างออกกำลังกายจ้ะ ออกกันต่อเนาะ มีหมู่คนหนึ่งว่า แนะนำจัดการให้ฉันเรียบร้อยว่า เธอก็ให้เจ้าของร้านการันตีเฮ็ดให้มาเฮ็ดงานได้ติพะนะ พี่น้องจ๋า ถ้าเจ้าของร้านเขาเฮ็ดได้ เขาเอาพี่น้องเขามาเฮ็ดสิบ่ดีกว่าเด้อพี่น้องจ๋า ฉันเป็นไผ เขาสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ เด้อจ้ะ มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก ถึงเขาเป็นเจ้าของร้าน เขายังบ่สามารถเอาพี่น้องเขามาเฮ็ดได้พี่น้องจ๋า ถ้าว่ามาแต่งงานการันตี มาแต่งงานกับคนเยอรมัน เขาเป็นเจ้าของร้านแท้ๆ เขายังเฮ็ดบ่ได้พี่น้องจ๋า เพื่อนฉันคนหนึ่งเขาก็บ่รู้มาจาก ฮู้มาจากไสเนาะพี่น้อง เตรียมวางแผนให้ฉันทุกอย่าง เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ อยากสิบอกว่าฉันเฮ็ดบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง ถ้าฉันเฮ็ดได้ ฉันก็เอาพี่น้องฉันนำเบิดละจ้า คลิปนี้ก็ฝากบอกด้วยจ้ะ ฉันบ่สามารถเอาผู้ใดมาเฮ็ดงานในเยอรมันได้ดอกจ้า สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ละจ้ะ